สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณวรพจน์นะคะตอนนี้อยู่ที่งานแถลงข่าวของบริษัท JoinAndCoin คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะที่จัดขึ้นนะคะที่โรงแรมดุสิตธานีพัทยาค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็เป็นงานแถลงข่าวก็เรียกได้ว่ามีสื่อจากหลายๆแขนงนะคะที่มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์สื่อนิตยสารรวมถึงสื่อโทรทัศน์ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะบริษัท JoinAndCoin เนี่ยนำทีมโดยท่านดร.สมชายหัชลีฬหาค่ะได้มาแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับทิศทางในการดำเนินการธุรกิจรวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะยังมีการเปิดตัวทายาทผู้ที่จะสานต่อธุรกิจขายตรง Modern Trade ในอนาคตด้วยค่ะ
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบริษัท
นึกอะไรที่เรา vision ที่
Joy and Coin Corporation จำกัด
จอยแอนคอยมีเว็บ
ได้จัดงานแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเรื่อง ความคืบหน้าและนวัตกรรมใหม่
เมนะฮะ ก็สามารถเรา
โดยดร.
เริ่มรู้
สมชายหัชลีฬหา ประธานกรรมการบริษัท
แต่คำว่ารูปธรรมเนี่ย
Joy and Coin Corporation ที่โรงแรมดุสิตธานีพัทยา
มันก็เห็นว่าเราจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้เลยพอบอกว่ามันต้องชัดเจน
งานนี้มีสื่อมวลชนสายธุรกิจขายตรงมาร่วมงานอย่างมากมาย ทั้งนิตยสารหนังสือพิมพ์
ในหลักสูตรเนี้ย
และสื่อโทรทัศน์ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆที่บริษัทได้สร้างขึ้น
เขาไปรู้วิธีการทำ แล้วเขาไปประกอบ มันแก้ได้จริงหรือเปล่า
เพื่อเป็นเป้าหมายสู่อนาคตตอบรับความต้องการของสมาชิกขายตรงทั่วประเทศ
เราก็ก็ยังอยู่ในช่วงการพัฒนาต่อต้องบอกว่าการพัฒนาไอ้ที่บอก 5ปี
แล้วยังรวมไปถึงสมาชิกจากประเทศเพื่อนบ้านอีกหลายประเทศ
เข้ามา
อาทิ
เป็นบริษัทแรกนะครับที่ผ่านเรื่องนี้
กัมพูชาพม่า ลาวเวียดนาม และมาเลเซีย เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของประเทศไทยในปี 2558
หลายท่านคงเข้าใจแล้วครับว่าถ้าเรื่องขายตรงเรื่องของจอยคอยเป็นอย่างไร มีอะไรจะเพิ่มเติมให้มารับรู้เรื่องกลยุทธ์เรื่องโครงสร้างเรื่องของแผนนโยบายต่างๆของจอยคอยจากนี้ไป อีก 3-5 ปีว่าจะทำอะไร แล้วเชื่อเหลือเกินครับว่าแนวทางอย่างนี้เนี่ยนะครับที่เรากำลัง PR ไปเนี่ยเชื่อเหลือเกินครับว่าจะเป็นประโยชน์ กับองค์กรเพราะอย่างน้อยที่สุดนะครับการแชร์ออกไปก็จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจว่าจอยคอยกำลังเป็นบริษัทที่ทำอะไรแล้วต่อไป อาจจะเป็นประโยชน์กับใคร ในฐานะที่ผมเองนะครับที่เป็นประธานบริษัทจอยคอยแล้วก็ เป็น คนที่คิดกลยุทธ์แล้วก็นำมาซึ่งวิธีการจัดการที่จะทำให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยได้ประโยชน์ร่วมกันและสามารถแข่งขันได้ในการตลาดเนี่ยนะครับ เราเองก็ต้องวางกลยุทธ์แล้วก็พยายามที่จะเผยแผ่ ให้แนวทางวิธีคิดว่าทำอย่างไรถึงทำให้คนเนี่ยสามารถสำเร็จได้จากระบบที่เราออกแบบมา แล้ววันนี้ก็ไม่แปลกใจครับกับสิ่งที่เราคิดมา เราก็สามารถพิสูจน์ว่าเรากำลังที่จะ เอาข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ ไปสู่การ พิสูจน์ว่าเราเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้ได้ผลจริงก็คือการที่เรากำลัง ยื่นเพื่อขอเป็น บริษัทที่เป็นนวัตกรรมซึ่งวันนี้ก็ได้รับการ ยืนยันนะครับว่าเราได้รับการคัดเลือกจากประเทศไทยให้ไปประกวดร่วมแข่งขันนะครับในรางวัลอาเซียนอวอร์ดในหมวดเรื่องของนวัตกรรม คำว่านวัตกรรมที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องราวที่ JoinCoin เรา present ตัวเองมาตลอดว่าวันนี้นะครับ เรากำลังทำเรื่องของนวัตกรรมก็คือเรื่องของการมีเครื่องมือที่ทำให้คนเนี่ยครับสามารถใช้ระบบของ JoinAndCoin ในการสร้างงานสร้างอาชีพได้อย่างมั่นคง แล้วสามารถชวนทุกคนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ โดยที่ไม่ต้องลงทุนมาก ต้องบอกว่าความเสี่ยงน้อย ลงทุนความเสี่ยงต่ำแล้วก็ลงทุนน้อย แล้วทำให้ทุกคนสามารถใช้ระบบนะครับ ในการพัฒนาตัวเองไปเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยระบบที่เราบอกว่าเราได้แบ่งปันเราให้โอกาสให้คนทุกคนมีโอกาสในการใช้ระบบเป็นเจ้าของธุรกิจโดยไม่ยาก และที่สำคัญครับที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสได้เปิดตัวผู้ที่เป็นทายาทของ JoinAndCoin นะครับที่มาร่วม ช่วยผมนะฮะเพราะวันนี้ผมก็เริ่มวางตัวทายาทนะครับ2คน ที่จะเข้ามาช่วยทำให้ JoinAndCoin นะครับ มีผู้บริหารรุ่นต่อไปที่จะมาขับเคลื่อน JoinAndCoin จากนี้ไปในการเรียนรู้อีก10 ปีข้างหน้า เพื่อวันหนึ่ง นะครับถ้าวันนั้นที่เราเองนะครับอาจจะต้องถอยออกมาและให้คนรุ่นต่อไป เขาจะไม่ติดปัญหาเลยกับรอยต่อนี้เพราะได้มีการเรียนรู้จากนี้ไปอีก10 ปีก็เป็นการเปิดตัวก็ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าทั้งสองท่านก็ได้ พูดถึงวิสัยทัศน์ของตัวเองและพูดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องทำแล้วก็การพัฒนาที่จะเกิดขึ้นจากสิ่งที่ได้รับมอบหมายก็เป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของตัวผมที่ คิดว่าวันนี้มีทายาทที่เข้ามารับช่วงน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับชาว JoinAndCoin เพราะว่าวันนี้การเรียนรู้ไม่ได้เริ่มต้นเรียนรู้แล้วทำเลยแต่เป็นการเรียนรู้กับผมอีกจากนี้ไป10 ปีมั่นใจครับว่า สำหรับ JoinAndCoin แล้ว อนาคตสดใสแล้วยั่งยืนมั่นคงแน่นอน
งานนี้มีสื่อมวลชนให้ความสนใจและมีแนวคิดต่อธุรกิจขายตรงของประเทศไทยไปในทิศทางใหม่ที่แตกต่างไปจากธุรกิจขายตรงแบบเดิมๆ
ถ้าเทียบกับในยุคอดีตฮะถือว่าเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสตามคอนเซปต์ของธุรกิจได้จริงๆฮะความพร้อมที่อาจจะยังไม่มีมาก แต่ว่าเขาสามารถประสบความสำเร็จได้เนี่ยขายตรงคือธุรกิจ ที่จะให้ตรงนั้นได้ดีที่สุด
เป็นธุรกิจที่ สร้างอาชีพสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับประชาชนนะฮะแล้วก็เป็นธุรกิจที่มีอัตราการเติบโต ขึ้นอย่างต่อเนื่องในหรือ ในโดยภาพรวมแม้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าธุรกิจนี้ก็ยังเติบโตอยู่ต่อเนื่องนะครับ
เรามีสมาคม 4 สมาคมใช่ไหมครับที่จะเป็นตัวการันตีได้ว่า สมาคมไหนดีไม่ดีใช่ไหมครับเป็นตัวกลั่นกรองในระดับหนึ่งแล้วล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างนวัตกรรมในเรื่องของขายตรงคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องการอะไรที่มันท้าทายนะครับที่มันนำสมัยที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับ
ในปัจจุบันยังไม่มีบริษัทขายตรงรายใดเข้าตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยได้นะครับ แต่ดร.สมชายก็มีแนวคิดที่จะเอาบริษัท J&C ของท่านเนี่ยก็เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ผมว่าน่าจะเป็นบริษัทแรกในประเทศไทยถ้าทำได้ สิ่งที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้หนึ่งนอกจากเราได้เงินในการได้เงินจากการขายหุ้น เราสามารถนำเงินนั้นไปพัฒนาธุรกิจของเราทั้งทำศูนย์สาขาทำศูนย์สะดวกซื้อให้ครอบคลุมทั้งประเทศง่ายต่อการทำธุรกิจของสมาชิก นั่นคือสิ่งที่ดีครับ และก็บ่งบอกได้ว่าบริษัทนั้นมีความมั่นคง
บริษัท JoinAndCoin ถือว่าเป็นบริษัทขายตรงไทยที่สร้างแนวคิดและมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจขายตรงให้กับสื่อมวลชนและคนทั่วไปได้เป็นอย่างดีเพราะการนำแนวคิดนวัตกรรมใหม่ๆและความเป็นไปได้มาใช้เป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจขายตรงสำหรับเครือข่ายที่เป็นสมาชิกนั้นสามารถจับต้องได้และเป็นไปได้จริง
ค่ะนอกจากการแถลงข่าวในบรรยากาศที่แสนสบายอย่างนี้แล้วนะคะอยู่ริมทะเลแบบนี้ด้วยค่ะที่นี่นะคะก็ยังมีการจัดอบรมนะคะ J&C Execution Matrix ด้วยนะคะสำหรับสมาชิก Joy & Coin ค่ะให้ได้เข้ามาร่วมอบรมกันนะคะส่วนบรรยากาศและภาพจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยไว้ในโอกาสต่อไปอีกจะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะคุณวรพจน์ค่ะ